มาครับวันนี้เรามาทำตอกผสมนะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับทำ เสร็จมาแล้วชั้นหนึ่งนะครับ มา ชั้นต่อไปนะครับ เราจะใส่เส้นตอกติวนะครับ ชั้นแรกเนี่ยเป็นเส้นตอกใต้ติวนะครับ วางไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเส้นนะครับ รอบนี้ก็จะวางเส้นตอกติวไปอีกสิบเส้นนะครับ ก็จะรวมกันเป็นยี่สิบเจ็ดเส้นพอดีนะครับ เป็นงานตอกผสมนะครับ วันนี้มีตอกผสมส่งสองคู่นะครับ ก็กำลังทำอยู่นะครับ คู่หนึ่ง คู่หนึ่งก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ เหลือแค่ทำด้ามนะครับ เข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มาเข้าอีกคู่หนึ่งนะครับ เตรียมที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ รอบนี้ก็วางไปทั้งหมดสิบเส้นนะครับ ก็จัดใส่เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเส้นตอกเตรียมไว้แล้วนะครับ แบบนะครับ แบบเส้น เก้านะครับ แล้วก็เส้นที่สิบนะครับ จัดใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเสร็จไป อ่าเนี่ยนะครับ ก็จะได้ กระแทกจับเส้นตอกอีกทีนะครับ ให้เท่ากันนะครับ ที่เราก็ดัดสักหน่อยนะครับ ได้ที่แล้วก็จะล็อกนะครับเพื่อจะทำให้เสร็จนะครับ ดูก่อนนะครับเท่ากันไหมนะครับ โอเค ทำตามตอกให้เสร็จนะครับ ก็จะเสร็จนะครับนี่เหลือแค่นี้นะครับทำตามก็เสร็จแล้ว เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นตอกผสมนะครับ งานไม้ไผ่ นี่ก็อีกคู่หนึ่งนะครับ เสร็จสองคู่นะครับ โอเค